ทำนาข้าวอีกหนึ่งท่านนะครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าชื่อเรียงเสียงอะไร
ไอ้ ชื่อชื่อนายสมศักดิ์โลกมสัน
ที่ทำนาข้าวเนี่ยเพิ่งมาทำปีนี้หรือทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาโอ้ตั้งแต่อายุสิบกว่า
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ยี่สิบหรือเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบกว่า
สาม
ทำนามาสี่สิบกว่าปีนะครับพี่น้อง พี่สมศักดิ์มารู้จักโฟทีได้ไง
ก็หลานมัน ให้มาใช้ให้มาลองใช้ดู
หลานที่บอกว่าอยู่ที่การ
อ่าอยู่บ้านการอ่า
อ่า ใช้ตัวนี้อยู่นาข้าวที่การแล้วเห็นผลดีก็เลยเอามาให้ลองใช้ดู
แต่ตัวนี้อยู่อ่า อ่ามาลองใช้ดู
แปลงนี้ก่อนที่พี่สมศักดิ์จะมาใช้เนี่ย ประมาณหกสิบไร่เนาะ
ประมาณหกสิบไร่
เมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าผลผลิตได้ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากแต่ก่อน อย่างว่ามันก็ได้ สี่สิบ อย่างมากอย่างดีเลยก็สี่ห้าสิบ
ก็สี่สิบห้าสิบ
อ่าอยู่เงี้ยอยู่ตลอด
แล้วใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
ก็ใช้เยอะ
ใช้เยอะเลย
อ่าปุ๋ยยานี่เป็นแสน หลักแสนขึ้น
เป็นแสนเลย แสนเท่าไหร่พี่ประมาณ
ประมาณแสนสี่แสนห้าอย่างเงี้ย
แสนสี่แสนห้านะครับได้ข้าวแค่สี่สิบห้าสิบเกวียนแล้วหกสิบไร่เนี่ยพี่ใช้ไปกี่ซอง
ต้องทองกว่าหน่อยต้องทองอ่ะ
ครั้ง
บางทีครั้งหนึ่งอ่า
ครั้งละสองซอง ฉีดจนเก็บเกี่ยวนี้พี่ฉีดกี่ครั้งอะครับ
ประมาณสามครั้ง
สามสองก็ตกหกซอง
หกสอง
แต่หลังจากฉีดไปครบแล้วเนี่ยปุ๋ยยาที่บอกว่าเคยใช้แสนกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงมาเหลือเท่าไหร่
มันก็เหลือแทบจะเหลือครึ่ง
ประมาณกี่หมื่นนะ
อ่า ประมาณหกเจ็ดหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ลดค่าปุ๋ยไปค่าปุ๋ยค่ายาไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วตอนเกี่ยวข้าวพี่ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ประมาณก็เพิ่งจะฉีดรุ่นแรก คือว่าเคยใช้ดูก็เออว่ามันได้ข้าว เจ็ดสิบแปดสิบเออแล้วก็เออมันก็คงใช้ได้ใช้ดีเมื่อยาตัวนี้
อื มล่าสุดนี้ได้เท่าไหร่นะแปดสิบ
อ่าได้แปดสิบ
เกี่ยวครั้งล่าสุดนี้คือตื่นเต้นมากคือมึงใช้รอบแรกเลยกะกะข้าวว่าเต็มที่สูงสุดไม่น่าจะเกินเจ็ดสิบคนปรากฏว่าได้ไปแปดสิบ
อ่า มาดู อ่ามาดูรวงดูอะไรก็มันก็ท่ามัน
แล้วความชื้นอะไรมันสูงไหม
มันไม่มีไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้อย
ความชื้นไม่มีนะ
อ่า
เพียงแต่ว่าราคาราคามันไม่สวยนั่นเอง
ความชื้นน้อย เออราคาไม่ได้
เออถ้าราคามันเหมือนเมื่อก่อนนี้โอ้โหรวยเละเลย
โอ้โหสบายสบายมาก
ราคาข้าวมันก็ขึ้นลงตามปกตินะครับเพราะว่าพี่ศักดิ์
เจ็ดพันเจ็ดพันสองอย่างเงี้ย
ปลูกพันธุ์อะไรนะพันธุ์
เจ็ดมิลเจ็ดมิล
จัสมินนะครับชาวนาเรารู้กันอยู่แล้วครับจัสมินปีที่แล้วราคาดีมาปีนี้หน่อยราคาร่วง
อ่า ปีนี้เป็นไง <laughs> ปีนี้ทุกเจ้า
มันร่วงทั่วประเทศแต่ถ้า ราคาข้าวราคาร่วงแล้วพี่ได้สี่สิบเกวียนเหมือนเดิมนี่
โอ้โหก็แย่กว่าเดิม
แย่กว่าเดิมนะ ดีนะได้เพิ่มมาสี่สิบเกวียนมาอุ้มเอาไว้
อ่า
ประหยัดปุ๋ยยารอบละห้าหกหมื่น แล้วก็ถ้าทำสักปีละสองรอบก็แตะเงินล้านแน่นอนปีไหนได้สามรอบก็ เศรษฐีนะเนี่ย
ก็ ก็พอได้
<laughs> มีอะไรฝากบอกผู้ชมทางบ้านมาครับว่า โฟร์ทรี ดีอย่างไร บอกได้เลยครับ
ก็ใช้ ดี ที่แล้วลวงเริง ต้นเต้นเที่ยวใบตั้งดีเหมือนกัน ต้นใหญ่ ใบยาวใบงามเออน้ำหนักดีอะไร มันก็เรียกว่าดีอะดีทุกอย่างอะ
ตั้งแต่ทำนามา
ที่เออต้องก็ทำนามาในชีวิตอะ
อืมไม่เคยเห็นนะดีเท่านี้เลย
เออไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็
เออเราเดินไปกระเตาะลวงกระเตาะอะไรดูเออมันเข้าท่าดีนี่ว่า
มันมีความสุขเนาะเวลา
เออมันมีความสุข
ดูปุ๊บโอ้โหโลกก็ไม่เข้า
อ่า อ่าโลกก็ไม่มีเม็ดลายๆก็ไม่มีอย่างเงี้ยไหม
เม็ดลายเม็ดด่างก็ไม่มีจับแล้วมันก็รู้สึก
อ่า เออมันเอออะไรมันปลื้มอ่ะปลื้มใจ
หายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อย
โอ้ยปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตก็เพิ่ม
<laughs> อ่า
มีความสุขกันทั้งบ้านนะครับ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นวัตกรรมนำเข้าจากอิสราเอลนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้สามารถตอบ เกษตรกรได้ทุกคนครับในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี นะครับต้องขอลาพี่สมศักดิ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนและลาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ